สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ 11 มิถุนายน 2564 นำเรื่องด่วนมาบอกครับ ฟังครับ ผู้มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วทุกท่านฟัง ต้องทำด่วนครับ ถ้าไม่ทำจะรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ไม่ได้นะครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้จะมีการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 14 มิถุนายน 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม จะลงทะเบียนแบบนี้ทุกวันจนกว่าจะเต็ม 31 ล้านสิทธิ์ ไม่มีคนเก่าคนใหม่นะครับ ลงใหม่หมดเลยนะเขานับใหม่หมดนะครับ ใครไม่ลงไม่ได้ ถึงแม้จะเคยรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 มาแล้ว ไม่ลงก็ไม่ได้ ลงช้าอาจไม่ได้ ถ้าเต็ม 31 ล้านสิทธิ์ก่อน ทีนี้คนมีแอปเป๋าตังฟังครับ คนมีแอปเป๋าตังจะต้องอัปเดตด่วนนะครับ อัปเดตแอปเป๋าตังของท่านเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยทำวันนี้เลยนะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 11.1.0 เมื่ออัปเดตเป็นเวอร์ชัน 11.1.0 แล้วนะครับ วันที่ 14 นี้ ท่านที่มีแอปเป๋าตังนะครับ โดยเฉพาะท่านที่เคยรับสิทธิ์เฟส 1 เฟส 2 มาก่อน วันที่ 14 นี้ท่านก็เชื่อมต่อเน็ต แล้วก็กดเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็กดรับสิทธิ์ หรือลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ทางแอปเป๋าตังจะสะดวกและง่าย เมื่อลงเสร็จ และหากท่านได้รับสิทธิ์ก็ใช้แอปเป๋าตังต่อไปเลยในคราวใช้เงินนะครับ ทีนี้หากใครไม่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 11.1.0 ก็จะไม่สามารถกดรับสิทธิ์ได้นะครับ เพราะเวอร์ชัน 11.1.0 นี้จึงจะมีแถบเมนูสำหรับกดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ คนที่เคยรับสิทธิ์โดยเฉพาะคนเคยรับสิทธิ์เฟส 1 เฟส 2 จำเป็นต้องอัปเดตอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็กด ส่วนคนมีแอปเป๋าตังอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่เคยรับสิทธิ์เฟส 1 เฟส 2 ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 11.1.0 ได้ แล้วก็วันที่ 14 มิถุนายนก็กดรับสิทธิ์ทางแอปเป๋าตังก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ